ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mama Series Fans ค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะทุกคน ใครกำลังรอผลงานใหม่ของน้องเจ็ดมาค่ะ ก็เรื่องนี้เลย Master of My Own ขอโทษทีฉันไม่ใช่เลขาคุณแล้ว ฉายในปี 2022 ต้นสังกัดคือโยกู แนวดราม่าธุรกิจ ซีรีส์มี 32 ตอนตอนละ 45 นาที นำแสดงโดยนางเอกมากฝีมืออย่าง seventan หรือถานซงอิน ผลงานที่ขึ้นหิ้งของเธอก็เรื่องนี้เลย องครักษ์เสื้อแพรประกบกับเลนเจียหลุน และร้อยรักปักดวงใจที่เล่นกับเฮียจงฮั่นเหลียง มาเรื่องนี้เธอประกบคู่กับพระเอกหลินเกิงซิน หนุ่มคนนี้คร่ำหวอดในซีรีส์สายย้อนยุคมานักต่อนักแล้วค่ะ เรื่องนี้เขาและเธอจะจับมือกันพาพวกเราไปสู่โลกนักลงทุน สามารถรับชมได้ทั้งโยกูมีซับอังกฤษและวิวมีซับไทยค่ะ เป็นเรื่องราวของหนิงเหมิงรับบทโดยถานซงอิน สาวเก่งช่างสังเกตฝันอยากจะเป็นผู้อำนวยการด้านการลงทุน แต่หลังเรียนจบเธอกลับได้มาเป็นเลขาของลู่จี้หมิง รับบทโดยหลินเกินซิน ประธานบริษัทการลงทุนจี้หมิง เขานั้นเป็นคนเก่งมองขาดว่าจะลงทุนอะไรถึงจะประสบความสำเร็จ แต่ก็เป็นคนใจร้อนเอาใจยากสุดๆ เธอเป็นเลขาให้เขามานานถึง 3 ปี แต่เป้าหมายที่แท้จริงของหนิงเหมิงก็คือการทำงานเป็นนักลงทุน เธอจึงขอลาออกจากการเป็นเลขา แต่จี้หมิงไม่เห็นด้วยและไม่เชื่อในตัวเธอว่าจะทำได้ นางเอกจึงได้เริ่มต้นหนทางพิสูจน์ความสามารถ และวิ่งไล่ทำตามความฝันของตัวเอง ว่าสักวันหนึ่งเธอจะได้เป็นนักลงทุนชั้นนำ เรามาเอาใจช่วยเธอกันค่ะ ว่าเธอจะก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือไม่ จะต้องเจออุปสรรคอะไรบ้าง แล้วจะลงเอยกับประธานรู้ได้ไหม ต้องไปติดตามกันค่ะ ต้องบอกว่าเส้นเรื่องหลักของเรื่องนี้คือสาววัยทำงานที่มีความมุ่งมั่นและความฝันอยากจะก้าวหน้าในหน้าที่การงานของตนเองค่ะ ดังนั้นพล็อตเรื่องจะเน้นไปเรื่องของบริษัทออฟฟิศคนทำงานนะคะ EP แรก ๆ ให้อารมณ์เหมือนซีรีส์เกาหลีเรื่อง What's Wrong with Secretary Kim ค่ะ เพราะนางเอกต้องรับมือกับเจ้านายผู้แสนเกรี้ยวกราดจู้จี้จุกจิกอย่างประธานรูรับมือยากอยู่ค่ะ แต่นางเอกก็พอจัดการไหวอยู่ แต่พอนางเอกเริ่มเปลี่ยนงานหาความก้าวหน้าให้ตัวเอง บทนางเอกจะค่อยๆโตขึ้นค่ะ ออร่าก็จะค่อยๆเปล่งออกมา บทนางเอกในเรื่องคือเก่ง ฉลาดอดทนจิตใจดี แต่พระเอกนี่ปากร้ายเกิน ต้องรอดูว่าพระเอกจะเปลี่ยนไปยังไง แล้วตอนนี้ดูไปแล้วก็แบบอยากจะเผาบริษัทพระเอกมากค่ะ มีความน่าโมโหสุดๆ แต่พระเอกก็มีการปกป้องนางเอก มีการให้คำแนะนำนางเอกอยู่บ้างนะคะ ความเคมีของคู่พระนางนี่แอดยังไม่แน่ใจนะคะ ตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นโมเมนต์โรแมนติกสักเท่าไหร่ต้องรอดูไปก่อนค่ะ เอาละค่ะ ใครชอบพล็อตแนวนี้ก็ลองไปติดตามดูนะคะ กำลัง on air อยู่เลยค่ะ แอดนะดูซับอังกฤษของโยกูค่ะ ถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิป ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดติดตามช่วยเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mama Series Fans ค่ะ